ยังจำเธอได้ไหม อเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์ บุญช่วย อดีตนางเอกลูกครึ่งลาว บัลแกเรีย ที่เคยแจ้งเกิดสุดปังจากละครดังเพลงรักริมฝั่งโขงทางช่อง 7 เมื่อปี 2550 กับบทจำปาสาวลาวแสนหวานที่เคมีเข้ากันสุดๆ กับเวียร์ ศุกลวัฒน์ในบทอ้ายพิณจนกลายเป็นคู่จิ้นในตำนานที่แฟนๆ ไม่มีวันลืมแม้จะผ่านมากว่า 10 ปี แต่ภาพจำของเธอกลับยังชัดเจนในใจแฟนละครหลายคน และสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความสวยใสของเธอที่ยังเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน หลังจากห่างหายจากหน้าจอทีวีไปนานอเล็กซานดร้าเลือกกลับไปใช้ชีวิตที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเรียบง่าย และเป็นธรรมชาติแม้จะไม่ได้โลดแล่นในวงการบันเทิงอีกต่อไปแต่เธอก็ยังมีแฟนคลับเหนียวแน่นที่คอยติดตามเธอผ่านโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรม Facebook หรือ TikTok ซึ่งเธอก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องรอคอย เพราะมักจะโพสต์ภาพและวิดีโออัปเดตชีวิตให้เห็นเป็นระยะ จากภาพล่าสุดที่หลายคนได้เห็นผ่านโซเชียลต้องบอกเลยว่า เธอยังดูสวยหวานสดใสออร่าธรรมชาติพุ่งแรงเหมือนวันแรกที่แจ้งเกิดในวงการแม้จะไม่มีเครื่องสำอางจันหรือแสงกล้องช่วยแต่ความงามจากภายในของเธอก็ยังสะกดใจผู้ชมได้เหมือนเดิม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่หายหน้าไปแต่ไม่เคยหายจากความทรงจำแฟนๆ เลย หากใครที่ยังคิดถึงสาวจำปาวันนี้ เธออาจไม่ได้อยู่หน้าจออีกต่อไปแต่เธอยังคงมีรอยยิ้มอบอุ่นใช้ชีวิตอย่างสงบท่ามกลางธรรมชาติ และความสุขที่แท้จริง ซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับแฟนคลับที่ยังรัก และรอคอยการกลับมาอยู่เสมอ